ที่สี่สิบสาม ครึ่งเดือนต่อมาจวนอ๋อง องค์ชายชิงชิงมาปฏิบัติแล้วเพคะ ถารันชี เออ องค์ชายไปไหนน่ะ หรือว่าจะเสด็จไปสวนม่วงอีกแล้ว นายหญิงวางใจได้เจ้าค่ะ ข้าน้อยได้ยินว่าช่วงนี้ราชสำนักการค้ามีความซับซ้อน องค์ชายไม่ได้เสด็จไปสวนม่วงเจ้าค่ะ <laughs> อีกอย่างว่ากันว่าครั้งสุดท้ายที่องค์ชายเสด็จกลับมาจากครัวเล็กๆของสวนม่วงก็ทรงเข้มงวดมาก ไม่รู้ว่าพระชายาแค่ในนามของเราคนนั้นทำอันใดให้องค์ชายทรงขุ่นเคือง <laughs> เป็นเช่นนั้นก็ดี ข้าน้อยว่านายหญิงไม่ต้องสนใจเมิ่งเฉียวเฉียวหรอกเจ้าค่ะ หากองค์ชายทรงโปรดปรานนางจริงๆ จะทรงเรียกใช้งานนางเช่นนี้ทำไมกันเจ้าคะ แต่พูดได้ว่านอกจากองค์ชายแล้วใครจะกล้าเรียกใช้งานนางล่ะ อีกอย่างนางก็ไปที่ห้องหนังสือเพื่อฝนหมึกทุกคืน ได้พบองค์ชายบ่อยกว่าข้านี่สิปัญหาใหญ่ ต้องรีบหาวิธี ให้องค์ชายปล่อยนางไป เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในอนาคต ฮะ นางหญิงฉลาดมากเจ้าค่ะ ฮะ นี่มัน ในวันที่อากาศร้อน น้ำแข็งมาจากไหนกัน สวนม่วง เอ้ย เอ้ย อากาศร้อนมาก ร้อนจนฉันจะตายแล้ว ไอ้บ้าเซียวม่อฉวนไม่ยอมให้ฉันเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้า หืม คิดถึงชีวิตสมัยใหม่มากเลย แอร์ ฉันต้องการแอร์ เอ๋ ฮะ สุดยอด มาจากไหนน่ะ เรียนพระชายา นี่คือน้ำแข็งที่องค์ชายสาม ทรงส่งมาให้ท่านเพื่อปักเป่าความร้อนระอุของฤดูร้อนพะยะค่ะ ฮะ ที่แท้เป็นเซียวหลานนี่เอง เขาใส่ใจมากจริงๆ เชียวเชียว ข้ารู้ว่าเจ้าต้องชอบของขวัญชิ้นนี้ องค์ชายสาม ที่นี่ไม่มีอะไรให้เจ้าทำแล้ว ไปเถอะพะยะค่ะ ฮ่าฮ่า เซียวหลาน ขอบคุณนะ เจ้าใจดีจริงๆ เออ <laughs> ไม่เป็นไร ข้ารู้ว่าเจ้ากลัวความร้อน ไม่เคยมีใครใส่ใจข้าขนาดนี้เลย ก่อนที่จะทะลุมิติมา ที่บ้านก็มีแค่แม่ และก็ไม่ค่อยสนใจข้าเลย ฮะ เซียวเซียว เจ้าเคยลำบากมาก่อนหรือ ข้า เออ เออ เจ้าจะร้องไห้หรือ อะไม่เป็นไร ข้าก็แค่คิดถึงบ้าน คิดถึงแม่ เซียวเซียว เจ้าอย่าร้องเลย มีเรื่องทุกข์ใจอะไร เจ้าบอกข้าได้นะ อ๋อ องค์ชายสามก็ประทับอยู่ที่นี่หรือเพคะ ซิงซิงทำความเคารพองค์ชายสาม ทำความเคารพพระชายา ซิงซิงอีกแล้วเหรอ เจ้าลุกขึ้นเถอะ ไม่ต้องมากพิธี พระชายาโชคดีมากเลยนะเพคะ ที่องค์ชายสามทรงสั่งให้คนนำน้ำแข็งมาดับร้อน ส่วนม่วงที่เย็นกว่าตำหนักของหม่อมฉันมากทีเดียว เจ้ามาหาข้ามีธุระอะไร พระชายาดูท่านตรัสสิเพคะ ก็แค่ไม่มีอะไรทำจึงแวะมาคุยด้วยเท่านั้นเอง หืม ฉันเห็นว่าเธอมาเพื่อจับผิด